เสียงโทรศัพท์วิดีโอคอลดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของบ้านสองชั้นที่ตั้งอยู่ท้ายซอย นบคว้าเครื่องขึ้นมากดรับก่อนยิ้มให้กล้องเล็กๆบนหน้าจอที่แสดงใบหน้าของเพื่อนสนิทที่ชื่ออาร์ตซึ่งกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงในห้องของตัวเอง วันนี้เป็นวันหยุดที่เงียบกว่าทุกครั้งอากาศร้อนอบอ้าวเล็กน้อยเพราะฝนเพิ่งตกไปเมื่อตอนบ่ายแต่บรรยากาศรอบบ้านกลับสงบจนน่าประหลาดไม่มีแม้แต่เสียงรถจากถนนใหญ่ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า นบเลื่อนเก้าอี้มานั่งที่โต๊ะทำงานหน้าต่างเปิดผ้าม่านรับลมเย็นๆจากภายนอกซึ่งพัดเข้ามาทำให้ม่านพลิ้วเบาๆเขากำลังคุยเล่นกับอาร์ตเหมือนปกติหัวข้อสนทนาไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรแค่เรื่องงานเรื่องข่าว ในโซเชียลหรือแม้แต่การบ่นร้านกาแฟเจ้าประจำที่ราคาขึ้นอีก3 บาท ระหว่างที่กำลังหัวเราะกับเรื่องที่อาร์ตเล่าเกี่ยวกับหัวหน้าจอมงี่เง่าที่ทำเอกสารหล่นใส่พื้นแล้วโทษลูกน้องว่าเดินแรงเกินไปอยู่ๆเสียงปลายสายก็เงียบไปชั่วขณะก่อนที่อาร์ตจะพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนเดินผ่านหลังแกหรือเปล่า นบนิ่งไปทันทีหันหลังกลับไปมองอย่างอัตโนมัติแต่ในห้องไม่มีใครเลยผ้าม่านยังคงปลิวเบาๆจากลมที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างเขาหันกลับมาหัวเราะเล็กๆมึงล้อเล่นใช่ไหม อาร์ตยังคงจ้องหน้าจอด้วยสีหน้าสงสัยสายตาเลื่อนไปด้านข้างของภาพเหมือนพยายามเพ่งมองอะไรบางอย่างที่อยู่หลังเขา จริงๆนะเมื่อกี้มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวข้างหลังแกเห็นเงาเลย นบพูดพลางเอากล้องมือถือหมุนให้ดูรอบห้อง เห็นไหมไม่มีใครอยู่เลยกูอยู่คนเดียวบ้านล็อกหมด เขาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้องซึ่งอยู่ตรงมุมขวามือของโต๊ะทำงานหมุนลูกบิดให้ดูว่าล็อกอยู่แล้วจึงเดินไปเปิดหน้าต่างให้ดูว่าข้างนอกก็ไม่มีใคร นบพูดต่อด้วยน้ำเสียงกึ่งจริงกึ่งเล่นว่า หรือว่าแกจะเริ่มเพี้ยนแล้วก็ไม่แน่เมื่อวานนอนไปกี่ชั่วโมง อาร์ตยิ้มเจื่อนๆแต่ยังคงไม่ละสายตาจากมุมกล้องนั้นพลางพึมพำเบาๆว่า เงามันสูงมากเลยนะเหมือนคนผู้หญิงผมยาวเลยอะ คำพูดนั้นทำให้นบรู้สึกเสียววาบขึ้นมาตามต้นคอแบบไร้สาเหตุ อยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นบางอย่างลอดผ่านหลังต้นคอทั้งที่ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์และหน้าต่างก็คงมีแค่ลมจากภายนอก เขายกมือขึ้นลูบท้ายทอยอย่างเบื่อหน่ายก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดเล็กๆ แกจะหลอกให้กูกลัวเล่นหรือเปล่าวะ อาร์ตส่ายหน้าเบาๆแต่ไม่พูดอะไรต่อเพียงแค่ยิ้มแห้งๆและบอกว่าคงตาฝาดเองนั่นแหละ บทสนทนาดำเนินต่ออีกพักหนึ่งแต่ในหัวนบกลับวงเวียนอยู่กับประโยคเดียวที่อาร์ตพูดไว้ เมื่อกี้มีคนเดินผ่านหลังแกหรือเปล่า แม้เขาจะไม่ใช่คนขี้กลัวและอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวมาเกือบ3 ปีโดยไม่เคยเจออะไรผิดปกติแต่ประโยคนั้นกลับฝังแน่นอยู่ในหัวอย่างประหลาด หลังวางสายนบเดินไปปิดม่านหน้าต่างให้สนิทห้องกลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม เขาเดินกลับมานั่งที่โต๊ะเปิดคอมพิวเตอร์เตรียมทำงานต่อ ระหว่างที่กำลังเปิดไฟล์งานภาพสะท้อนหน้าจอแล็ปท็อปก็ฉายให้เห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหววูบผ่านหลังเก้าอี้ที่เขานั่ง นบหันขวับกลับไปทันทีแต่ไม่มีใครไม่มีอะไรม่านไม่ได้ไหวลมก็ไม่มี เขากลืนน้ำลายลงคอช้าๆ กล้าหรือไม่ก็ไม่รู้ตัว เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแอปกล้องถ่ายรูปแล้วหมุนกล้องไปยังมุมต่างๆของห้องเริ่มจากซ้ายไปขวาช้าๆ ไม่มีอะไร ทุกอย่างนิ่งสงบ สุดท้ายเขาวางมือถือลงแล้วหัวเราะเบาๆกับตัวเองว่าเล่นอะไรวะเนี่ย แต่ทันใดนั้นหน้าจอมือถือสว่างขึ้นอีกครั้งเป็นข้อความจากอาร์ต ส่งมาแค่คำเดียว เธออยู่ข้างหลัง นพนอนนิ่งอยู่บนเตียงไฟในห้องปิดหมดเหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างที่ลอดผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาเป็นเงาจางๆบนกำแพงนาฬิกาเรือนเล็กบอกเวลาเกือบตีหนึ่ง เขายังคงลืมตาอยู่แม้ จะพยายามข่มตาให้หลับเสียงข้อความสุดท้ายของอาร์ตยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เธออยู่ข้างหลัง นบพยายามบอกกับตัวเองว่าเป็นแค่การแกล้งเล่นของเพื่อนหรือไม่ก็แค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าหรือแสงสะท้อนที่ทำให้เกิดภาพผิดปกติ เขาขยับตัวเปลี่ยนท่านอนห่มผ้าจนถึงคอหลับตาลงช้าๆในหัวเริ่มว่างเปล่า แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากชั้นล่าง เสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงคนเดินเร็วหรือเสียงลากเก้าอี้แต่เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆช้าๆเหมือนคนไม่อยากให้ได้ยิน ตึกตึกตึก เขาลืมตาขึ้นทันทีนอนฟังนิ่งๆไม่กล้าขยับกลัวว่าเสียงที่ได้ยิน จะเป็นเพียงจินตนาการแต่เสียงนั้นยังคงอยู่ ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังเดินผ่านห้องรับแขกมาทางบันได ตึกตึกตึก จังหวะนั้นนบนึกถึงกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ตรงมุมเพดานชั้นล่างซึ่งเชื่อมต่อกับแอปในมือถือ เขาคว้ามือถือจากหัวเตียงปลดล็อกเปิดแอปกล้องวงจรปิดทันที ภาพในจอปรากฏห้องนั่งเล่นว่างเปล่าแสงไฟจากภายนอกลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เห็นเพียงโซฟาโต๊ะกลาง และพัดลมตั้งพื้นที่ปิดอยู่ เขาเลื่อนภาพไปยังโถงทางเดินติดกับบันได ทันใดนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหววูบผ่านหน้ากล้อง นบย้อนดูภาพย้อนหลังของกล้องจังหวะเวลาที่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าพอดี ในภาพเขาเห็นเงาหนึ่งคลานต่ำๆจากมุมห้องครัวออกมาทางพื้นโถง ไม่ใช่การเดินไม่ใช่สัตว์ไม่มีขาสี่ขาแต่คือร่างของอะไรบางอย่างที่คลานอย่างช้าๆ เงานั้นดำมืดไม่มีรายละเอียด เห็นเพียงเค้าโครงเหมือนคนคลานแต่หัวเอียงผิดธรรมชาติ มือทั้งสองลากกับพื้นเสียงเบาๆที่ดังตอนนั้นคงเป็นเสียงนั้น นบใจเต้นแรงเขารีบปิดแอปแล้วโทรหาอาร์ตสัญญาณโทรศัพท์ดังรอสายอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงรับ แต่มันไม่ใช่เสียงอาร์ตมันคือเสียงซ่าเบาๆเหมือนคลื่นวิทยุที่ไม่ได้จูนความถี่ให้ตรง แล้วก็มีเสียงเด็กพูดแทรกเข้ามาเบาๆ เสียงเล็กๆชัดเจน หนูอยู่ด้วยนะ เขานิ่งงันมือถือในมือเริ่มสั่นเบาๆแต่ไม่ใช่เพราะสัญญาณหรือเครื่องขัดข้องแต่มือเขาเองที่สั่น เขาตัดสายแล้วโยนมือถือทิ้งไปที่ปลายเตียงหายใจถี่ขึ้นกลั้นใจฟังอีกครั้ง ไม่มีเสียงอะไร เงียบสนิท นบตัดสินใจเปิดไฟห้อง ไฟติดขึ้นมาอย่างรวดเร็วความสว่างช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เขาเดินไปหยิบมือถือมากดดูเวลาเกือบตีสอง เขานั่งลงบนเตียงคิดทบทวนว่าตัวเองควรทำอย่างไรต่อดี ควรลงไปดูไหม ควรโทรหาใครไหม หรือควรเปิดกล้องเฝ้าดูตลอดทั้งคืน ขณะกำลังคิดอยู่นั้นไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็ดับ เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าหยุดพร้อมกันหมดทั้งบ้านตกอยู่ในความเงียบสนิท หน้าจอมือถือดับ เขาเงยหน้ามองรอบห้องความมืดเริ่มกลืนกินทุกอย่างช้าๆ แต่ก่อนที่ความมืดจะคลุมจนหมดห้องสายตาเขาก็จับได้ถึงบางอย่าง ข้างหลังประตูห้อง เหมือนมีเงาบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งไม่ขยับ ประตูยังคงล็อกจากด้านใน ไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้น เงานั้นไม่สูงมากนัก ขนาดคล้ายเด็ก แต่สิ่งที่ทำให้นบขยับถอยหลังช้าๆจนหลังชิดหัวเตียงคือเสียงที่ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเบาๆที่เหมือนดังอยู่ใกล้มาก ข้างหูของเขา หนูขึ้นมาข้างบนแล้วนะ หลังจากคืนที่ไฟดับและเสียงลึกลับข้างหูพยังคงนอนไม่หลับแม้จะพยายามหลับตาปิดหูให้มิดแต่เสียงลมหายใจแผ่วเบานั้นยังคงก้องอยู่ในหัวเขาลุกขึ้นจากเตียงเปิดไฟห้องให้สว่างเต็มที่นั่งอยู่หน้าทีวี ซึ่งปกติไม่ได้เปิดในตอนดึกคืนนี้เขาเปิดทิ้งไว้เพราะกลัวความเงียบที่ชวนให้คิดไปไกล เขาเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือเปิดดูคลิปวิดีโอที่ตั้งกล้องถ่ายไว้เมื่อคืนตอนกลางคืน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะเก็บหลักฐานไว้หากมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น คลิปวิดีโอนั้นเริ่มด้วยภาพเขานอนนิ่งอยู่บนเตียงในห้องนอนแสงไฟเล็กน้อย ที่มาจากหน้าต่างที่เปิดม่านโปร่งบางมองเห็นความเคลื่อนไหวในเงามืด แล้วภาพก็ปรากฏอะไรบางอย่างนั่งอยู่ที่ปลายเตียง เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆใส่ชุดกระโปรงสีขาวผมยาวดำมองลงมาที่เขาด้วยสายตาที่ไม่อาจบรรยายได้ นบใจเต้นแรงหยุดคลิปแล้วดูใหม่อีกครั้ง เด็กหญิงคนนั้นไม่ขยับมือไม่พูดอะไรแต่รอยยิ้มบางๆที่มุมปากนั้นเย็นชาจนทำให้เขาแทบรู้สึกหนาวผ่านตัว เขาหยิบรีโมททีวีขึ้นมาเปิดทีวีทิ้งไว้โดยไม่คิดอะไรเพราะอยากให้แสงและเสียงช่วยกลบความวังเวงในบ้าน แต่ทันใดนั้นเอง ทีวีก็เปิดขึ้นเอง เสียงซ่าเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆปรากฏภาพที่เหมือนคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายไว้ เด็กหญิงคนนั้นนั่งนิ่งอยู่ที่ปลายเตียงรอยยิ้มเย็นเยียบไม่เปลี่ยน นบขยับตัวตกใจแต่พยายามไม่ให้เสียงดังกลัวตัวเองคิดไปเอง ภาพในทีวีค่อยๆขยายใกล้เข้ามาที่ใบหน้าเด็กหญิง ดวงตาของเธอหลับตาอย่างช้าๆ แล้วเปิดขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นดวงตาสีแดงเข้ม เธอยิ้มกว้างขึ้นเหมือนกำลังล้อเล่นแต่ความรู้สึกที่นบได้รับนั้นตรงกันข้ามกับคำว่าสนุก เขารีบปิดทีวีด้วยมือสั่น แต่จู่ๆทีวีก็เปิดขึ้นเองอีกครั้ง ภาพยังคงเดิม เด็กหญิงนั่งนิ่งบนเตียง นบไม่รู้จะทำอย่างไรใจเขาเต้นแรงจนแทบจะออกมา เขาลุกขึ้นจากโซฟาเดินไปที่ปลายเตียงห้องนอน แสงไฟสลัวจากโคมไฟข้างเตียงทำให้เห็นเงาของเด็กหญิงอีกครั้งแต่เมื่อเขาหันไปมอง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เขาหันกลับไปมองทีวีอีกครั้ง เด็กหญิงในภาพยังคงนั่งนิ่งรอยยิ้มยังคงอยู่ นบถอยหลังไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแอปกล้องวงจรปิด ภาพจากกล้องที่ตั้งไว้ในห้องนอนเผยให้เห็นห้องว่างเปล่าไม่มีใครนั่งที่ปลายเตียง เขาลองพูดออกเสียงเบาๆถ้าคุณอยู่ตรงนั้นแสดงตัวออกมาสิ ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงความเงียบงัน จู่ๆเสียงหัวเราะเบาๆแผ่วเบาดังขึ้นในหูเขา นบสะดุ้งเงยหน้ามองไปรอบห้อง ไม่มีใคร เขาปิดแอปกล้องวงจรปิดเดินไปที่หน้าต่างเปิดผ้าม่านออกเต็มที่ แสงจากถนนลอดเข้ามาในห้องทำให้รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อย แต่ขณะที่เขาหันกลับมา เด็กหญิงที่เหมือนในทีวียืนอยู่ตรงมุมห้อง เธอไม่พูดไม่ขยับ เพียงแต่ยิ้มมองเขาอย่างนิ่งสงบ นบกลืนน้ำลายลงคอหนักๆก่อนจะเดินถอยหลังช้าๆจนหลังชนกับเตียง เด็กหญิงย่อตัวลงแล้วค่อยๆหายตัวไปเหมือนควันจางๆที่ลอยขึ้นสู่เพดาน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง นบนั่งลงที่พื้นห้องหน้าซีด เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเป็นข้อความจากอาร์ต ข้อความนั้นเขียนว่า เห็นอะไรหรือเปล่า นบตอบกลับว่า เห็นแล้วกลัวมาก อาร์ตตอบกลับอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวกูจะไปหาแก แต่ก่อนที่นพจะทันตอบกลับ ไฟในบ้านดับลงอีกครั้ง เงาสีดำคลุมทุกอย่างรอบตัว และเสียงหัวเราะเด็กหญิงก็ดังก้องอยู่ในหัวเขาเหมือนจะบอกว่า หนูอยู่กับแกตลอดเวลา นบตื่นขึ้นกลางดึกด้วยความรู้สึกไม่สบายใจหัวใจเต้นแรง ทั้งที่เขาพยายามหลับตาลงนับแก่หลายสิบตัวแต่เสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆยังคงก้องอยู่ในหัวไม่จางหายไปไหนเขาพยายามกลั้นใจฟังอย่างตั้งใจแต่ยิ่งฟังก็ยิ่งเหมือนเสียงนั้นเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาเรื่อยๆเขาลืมตาขึ้นช้าๆพยายามจะขยับตัวแต่เหมือนถูกอะไรบางอย่างกดไว้แน่น ไม่ให้ขยับไปไหนได้แม้แต่นิดเดียวเสียงลมหายใจนั้นดังเข้ามาใกล้จนเขารู้สึกเหมือนมีลมหายใจร้อนๆพัดผ่านข้างหู เขาพยายามเหลือบตามองไปรอบห้องแต่ยังคงมืดมิด เพราะเขาไม่ได้เปิดไฟเพราะกลัวว่าแสงจะดึงดูดสิ่งที่เขาไม่อยากเจอ เสียงลมหายใจข้างหูเริ่มดังชัดเจนขึ้นจนแทบจะสัมผัสได้เขาอยากจะร้องแต่เสียงไม่ออกความหวาดกลัวค่อยๆยึดครองตัวเขาจนแทบจะหมดสติ แต่แล้วเสียงนั้นก็หยุดลงทันทีเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่แผ่วหวานเหมือนเสียงเด็กหญิงที่เคยได้ยิน นบหลับตาลงอีกครั้งพยายามนึกภาพถึงเด็กหญิงในทีวีในคลิปในความฝัน เขาพยายามรวบรวมความกล้าเปิดไฟห้องแต่มือสั่นมากจนไม่สามารถขยับไปจับสวิตช์ได้ สุดท้ายเขาตัดสินใจเปิดไฟฉายในโทรศัพท์มือถือส่องไปรอบๆแสงไฟฉายส่องไปที่มุมห้องกำแพงและเพดานเห็นเงาที่เคลื่อนไหวเบาๆเหมือนมีร่างบางแวบไปมา เขารีบปิดไฟฉายแล้วยกมือถือขึ้นถ่ายวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐาน ขณะถ่ายอยู่เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคลานไปมาบนเพดาน เสียงกรอบแกรบเหมือนเล็บข่วนไม้เบาๆแต่ชัดเจน เขาเหลือบมองเพดานทันทีแต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเงามืด นบเดินไปที่หน้าต่างเปิดม่านออกเต็มที่เพื่อให้แสงจากถนนส่องเข้ามาช่วยให้เห็นชัดขึ้น แต่แล้วเขาก็เห็นเงาสีดำเล็กๆคลานอยู่บนเพดานมันไม่ใช่แมลง ไม่ใช่สัตว์เล็กๆธรรมดาแต่เป็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างมีเจตนา เขาถอยหลังช้าๆจนหลังชนกับโต๊ะทำงานกลัวว่า ถ้าขยับมากกว่านี้จะถูกจับตัวได้ เขาหยิบมือถือขึ้นมาดูวิดีโอที่ถ่ายไว้พบว่ามีเงาคล้ายมือเด็กเล็กๆข่วนเพดานอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งรอบตัวเขา นบตัดสินใจโทรหาอาร์ตทันที สายดังรอสายก่อนจะมีเสียงรับ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเสียงปลายสายฟังด้วยความตั้งใจและตกใจ อาร์ตบอกให้เขารอไม่ต้องเคลื่อนไหวและจะรีบไปหา ขณะที่รอสายอยู่จู่ๆไฟในห้องก็ดับลงอีกครั้ง นบรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านทั่วร่างกายกลัวจนแทบจะลืมหายใจ เสียงลมหายใจแผ่วเบาค่อยๆดังขึ้นข้างหู หนูอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถลายผ่านผิวหนังของเขาอย่างช้าๆและเย็นเฉียบ เขาปิดตาลงแน่นพยายามนึกถึงที่ที่ปลอดภัยแต่ก็ไม่พบ เสียงหัวเราะเด็กหญิงแผ่วเบาแทรกเข้ามาในหัวใจ นบรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป นบย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไปพักที่คอนโดของญาติในเมืองใหญ่ เพื่อหาที่ปลอดภัยและหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านเก่า แต่แม้จะห่างไกลออกมาหลายสิบกิโลเมตรความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังไม่จางหายไปกับเขา คืนหนึ่งขณะที่นบกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องคอนโดไฟสว่างจ้าเปิดทีวีดูรายการข่าวกลางดึกเขาคิดจะโทรคุยกับอาร์ตเพื่อนสนิทที่ยังอยู่บ้านหลังเก่าซึ่งเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องทั้งหมด เขาเปิดโทรศัพท์มือถือกดวิดีโอคอลหาอาร์ตทันทีเสียงกริ่งดังขึ้นจนในที่สุดก็มีคนรับสาย นบยิ้มบางๆแล้วพูดคุยกับอาร์ตอย่างสบายใจแต่บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปเมื่ออาร์ตหยุดพูดชะงัก และสายตาเลื่อนมองไปทางอื่นเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่นบไม่ได้เห็น อาร์ตเอ่ยขึ้นเสียงเบาว่า มึงเปลี่ยนที่อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ ทำไม เมื่อกี้กูเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านหลังมึงอีกแล้วว่ะ นบตัวแข็งทื่อสายตาเหลือบมองไปรอบๆห้องคอนโดแต่ไม่มีใคร หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา อาร์ตพูดต่อด้วยเสียงเบาสั่น เธอยังตามแกอยู่ไม่ว่าแกจะหนีไปไกลแค่ไหน นบพยายามกลั้นใจไม่ให้ตัวเองหวาดกลัวมากไปกว่านี้แต่ก็ยากเพราะภาพของเด็กหญิงผมยาวชุดขาวกับรอยยิ้มเย็นเยียบยังติดอยู่ในหัว สายตาของเขากลับไปมองที่หน้าจอทีวี ซึ่งในตอนนี้กลับขึ้นภาพเงาเลือนรางของเด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่มุมหนึ่งของห้อง เหมือนเธอกำลังมองมาที่เขาผ่านหน้าจอ เขารีบปิดโทรศัพท์แล้วลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างเปิดผ้าม่านออกเต็มที่แสงไฟ จากถนนส่องเข้ามาในห้องสว่างไสว แต่ในขณะที่เขาหันกลับมา เด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ใกล้ประตูทางออก เธอยิ้มให้เขาอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเย็นเยียบจนเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างแทรกซึมเข้ามาในใจ เขาถอยหลังช้าๆจนหลังชนกับโต๊ะ เด็กหญิงค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้โดยไม่พูดไม่ส่งเสียง นบพยายามจะวิ่งหนีแต่เหมือนมีแรงบางอย่างยึดตัวเขาไว้ไม่ให้เคลื่อนไหว เด็กหญิงยื่นมือเล็กๆออกมาจับมือเขาเบาๆ ความเย็นเฉียบแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท นบรู้สึกเหมือนล่องลอยไร้แรงแล้วทุกอย่างหยุดนิ่ง แต่ในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาเสียงหนึ่งที่คุ้นเคย หนูจะอยู่กับแกตลอดไป แสงสว่างค่อยๆกลับมาอีกครั้งเมื่อพลืมตาขึ้นพบว่าตัวเอง ยังนั่งอยู่ที่พื้นห้องคอนโดมือที่เด็กหญิงจับไว้กลายเป็นมือของตัวเขาเอง แต่จากนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังข้างหูเสียงหัวเราะแผ่วหวานยังคงวงเวียนรอบตัว นบไม่กล้าหันไปมองแต่รู้ว่าเงานั้นยังคงอยู่ข้างเขาไม่จากไปไหน เขารู้ว่าไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนเด็กหญิงคนนั้นจะตามเขาไปทุกที่ และนั่นคือจุดจบของเรื่องราวที่ไม่มีวันจบ